Swimsuit จะได้รับเงินรางวัล หนึ่งแสนบาทครับ สนับสนุนโดย for you two Cosmetics และรางวัล Best in Swimsuit ได้แก่ Miss Grand กาฬสินธุ์ ยินดีด้วยครับเหมาะสมมาก ๆ เลยกับรางวัล Best in Swimsuit นี้ ขอเสียงปรบมืออีกรอบหนึงนะครับ ให้กับ Miss Grand กาฬสินธุ์ Best in Swimsuit ครับ เอาละครับ เพิ่งจะได้ Top ยี่สิบ มาไม่นานครับ เราจะมาบีบหัวใจกันอีกรอบหนึงครับ ตอนนี้จะบีบเหลือ Top สิบเอ็ด ของ Miss Grand Thailand สองพันยี่สิบห้า พร้อมหรือยัง เอาละครับ เรามาดูในตอนนี้ครับ ซึ่งเราจะทำการประกาศเรียงตามลำดับแต่ละภาคครับ ภาคละ สอง จังหวัดเท่านั้นครับกลายเป็นเราจะได้ แปด คนครับ อีก สาม ท่านจะมาจากฮะรางวัล Best Seller Award ครับ นั่นคือผู้ที่มียอดขายสูงสุดที่ตอบโจทย์ทางด้าน Business ครับ อีกหนึ่งท่านจะมาจากรางวัล Miss Popular Vote ที่เราแจ้งไปครับ และท่านที่ สิบเอ็ด ครับจะมาจาก Boss's Choice นั่นเอง พร้อมไหมขอเสียงดังๆหน่อยแล้ว เอาละครับ Top สิบเอ็ด of Miss Grand Thailand สองพันยี่สิบห้า ท่านแรกเริ่มจากรางวัล Best Seller Award ครับ ได้แก่ Miss Grand ภูเก็ต เข้าสู่ Top สิบเอ็ด ของเราได้ทันทีเลย ว้าว ยินดีด้วยนะครับกับรางวัลนี้นะฮะและการเข้าสู่ Top สิบเอ็ด ของเราเป็นท่านแรก ในค่ำคืนนี้มาต่อกันครับกับรางวัล Miss Popular Vote ครับ ผู้ที่รับรางวัลนี้นะครับ จะได้รับเงินรางวัล ห้าหมื่น บาทครับ บวกกับเข้าไปอยู่ใน Top สิบเอ็ด ของเรา ถ้าพร้อมแล้ว Miss Popular Vote ของเราได้แก่ Miss Grand ภูเก็ต สองรางวัลซ้อนครับ ไม่ต้องตกใจครับคุณอิงฟ้า ก็คือ ในเมื่อ เราได้รับสองรางวัลซ้อนแบบนี้ครับ จะกลายเป็นว่า Boss's Choice ของเราจะขยายเป็น สอง ท่านนะครับ สอง จังหวัดนะที่เป็น Boss's Choice นั่นเอง และถึงเวลาที่เราจะประกาศเรียงตามแต่ละภาคครับ ขอเชิญตัวแทนจากภาคเหนือสู่หน้าเวทีครับ เอาละครับจะมีสองท่านเท่านั้นครับ จากห้าท่านนี้จากภาคเหนือที่จะเข้าไปอยู่ใน top สิบเอ็ด ของเรา ขอแสดงความยินดีด้วยกับ Miss Grand ลำพูน เชิญครับ ต่อไปครับท่านที่สองจากภาคเหนือได้แก่ Miss Grand ลำปาง ขอบคุณท่านอื่นจากภาคเหนือด้วยนะครับ ขอบคุณอีกสามท่านนะครับ มาต่อกันที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือครับ ขอเชิญตัวแทนครับ ท่านแรกจากภาคตะวันออกเฉียงเหนือเข้าสู่ top สิบเอ็ด ในวันนี้ได้แก่ Miss Grand ขอนแก่น ท่านที่สองจากภาคตะวันออกเฉียงเหนือสู่ top สิบเอ็ด ได้แก่ Miss Grand กาฬสินธุ์ ขอบคุณตัวแทนจากภาคตะวันออกเฉียงเหนือครับ ขอเชิญตัวแทนจากภาคกลางครับ ท่านแรกจากภาคกลางสู่ top สิบเอ็ด ได้แก่ Miss Grand กรุงเทพมหานคร อีกหนึ่งท่านจากภาคกลาง ได้แก่ Miss Grand สระแก้ว ขอบคุณตัวแทนจากภาคกลางครับ ต่อไปครับมาอยู่ที่ภาคใต้ขอเชิญตัวแทนครับ สองจากสี่ท่านนี้ครับจะเข้าสู่ Top สิบเอ็ด ของเราแน่นอนเริ่มจากท่านแรกได้แก่ Miss Grand พัทลุง อีกหนึ่งท่านจากภาคใต้ ได้แก่ Miss Grand สงขลา ขอบคุณตัวแทนจากภาคใต้ครับ ได้ไปแล้วครับแปดท่านนะครับใน Top สิบเอ็ด ของเราอีกสองท่าน มาจาก Boss's Choice นั่นเองครับ ทุกท่านที่อยู่ตรงนี้มีโอกาสที่จะเข้าสู่ Top สิบเอ็ด ครับ ขอแสดงความยินดีด้วยกับ Miss Grand ชุมพร และ Boss's Choice ท่านสุดท้าย ที่จะเข้าสู่ รอบ สิบเอ็ด คนใน Miss Grand Thailand สองพันยี่สิบห้า นี้ ได้แก่ ใครดีครับ ใครครับ Miss Grand Miss Grand แพร่ ขอแสดงความยินดีด้วยครับ สิบเอ็ด คนสุดท้ายกับ Miss Grand Thailand สองพัน